คือตัวยาหอมเองเนี่ยหลักๆเป็นเรื่องของการบรรเทาอาการ การป้องกันก็ยังต้องเป็นเรื่องของการรักษาสมดุลของร่างกาย ให้มีความสามารถในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นยาหอมเนี่ยใช้ได้ในกรณีที่มีอาการวิงเวียนหน้ามืดพวกนี้ค่ะ ก็รับประทานยาหอมค่ะ ช่วงอากาศร้อนมากๆเนี่ยนะคะ หรือช่วงหน้าร้อนฤดูร้อนเนี่ยก็ให้กินสมุนไพรที่ช่วยลดอุณหภูมิของร่างกาย ก็จะเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเย็น ยาหอมเนี่ยที่มีส่วนประกอบพวกดอกไม้นะคะ พวกเกสรดอกไม้ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ยาหอมเทพจิตเนี่ยนะคะ ครึ่งหนึ่งของตำรับเนี่ยมีส่วนประกอบของดอกมะลิ หรือว่ายาหอมทิพโอสถเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของพวกเกสรดอกไม้อยู่ในปริมาณสูง พวกนี้ก็จะมีสรรพคุณไปในทางที่ไปช่วยลดความร้อนได้นะคะ ถามว่าใช้เพื่อป้องกันได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลชัดเจนมากนักนะคะ แต่ว่าการใช้เมื่อสมมติเกิดลมแดดและมีอาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายนะคะ แล้วยังมีสติอยู่คือหมายความว่าไม่ยังยังสามารถกลืนอาหารหรือว่ากลืนยาได้ พวกนี้ก็ชงยาหอมนะคะ ละลายยาหอมกับน้ำอุ่นเนี่ยแล้วก็ดื่มเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ แต่ในกรณีที่เป็นระยะที่เป็นเยอะๆแล้วเนี่ยนะคะ หมดสติพวกนี้เราก็จะไม่แนะนำที่จะให้รับประทานยาหรือรับประทานอะไรเข้าไป อันนี้ก็คงต้องใช้การช่วยชีวิต แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนนะคะ อาการลมแดดเนี่ยมันจะมีปวดหัววิงเวียนแล้วก็หน้าแดง พวกนี้เราควรจะถ้ามีอาการผิดปกติแบบนี้เราควรจะเข้าร่มได้ละ ทีในบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้สังเกตตรงนี้บางทีก็จะไปถึงจุดที่ร่างกายเราจะแบบร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็เหงื่อไม่ออกแล้ว พวกนี้อันตรายมากๆ ก็ถ้าใครเห็นหรือว่ามีคนที่เป็นลมไปก็เอาเข้าสู่ที่ร่มนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเย็นลง อาการหน้ามืดวิงเวียนพวกนี้เราก็ใช้ยาหอมร่วมด้วยเพื่อบรรเทาอาการ ถ้าเป็นผงยาเนี่ยเราก็จะแนะนำนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาละลายน้ำร้อน หรือถ้าเราไม่มีน้ำร้อนเนี่ยค่ะ เราอาจจะเอาตัวผงยาเนี่ยใส่ฝ่ามือนะคะ แล้วก็อมใต้ลิ้นเนี่ยให้ค่อยๆละลาย ในขณะเดียวกันเนี่ยก็หาผ้าเย็นมาชุบตัวนะคะ เพื่อทำให้ความร้อนเนี่ยมันลดลง แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเราไม่ใช่เป็นผู้ป่วยเอง แต่เราไปสังเกตเพื่อนหรือว่าญาติเราเนี่ยนะคะ เขาเป็นลมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องสังเกตเพิ่มเติมว่าคนไข้เนี่ยยังมีสติอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะต้องมีการประเมิน ถ้าไม่มีสติพวกนี้อาจจะต้องโทรหนึ่งหก กหกเก้า หรือว่าอาจจะต้องใช้วิธีการช่วยเหลือชีวิตอื่นๆนะคะ แต่ว่าถ้ายังมีสติเขายังพอพูดได้ แล้วก็ยังพอดื่มน้ำได้ก็อาจจะชงตัวยาหอมเนี่ยให้กินได้ แล้วก็โดยปกติเนี่ยยาหอมเนี่ยนะคะจะออกฤทธิ์ภายใน สิบห้า นาที คือหมายความว่าพอกินไปแล้วเนี่ยอาการมันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่าภายใน สิบห้า นาทีนี้มันไม่ดีขึ้นเลย หรือว่ามันแย่ลงเนี่ยแสดงว่าอันนี้ยาหอมช่วยไม่ได้แล้ว อาจจะต้องมีวิธีการส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยนะคะไปสถานพยาบาล หรือว่าให้การช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆต่อไปค่ะ ค่ะยาหอมเนี่ยในบ้านเราเนี่ยอาจจะมีอยู่ประมาณ สาม รูปแบบนะคะ แบบเป็นผง พวกนี้ก็จะเอามาชงกับน้ำอุ่นกินเข้าไปแล้วเนี่ยยาหอมก็ให้ฤทธิ์คล้ายๆอโรมาเทอราปีคือให้กลิ่นที่ทำให้การรับรู้ของจมูกเนี่ย active หรือว่าทำงานได้ดีขึ้น รูปแบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นยาเม็ดอัดเปียก พวกนี้เป็นรูปแบบของเม็ด แต่ว่าเมื่อเจอน้ำเนี่ยจะละลายได้ดีขึ้น พวกนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เก็บได้ง่ายกว่าในรูปแบบของยาผง อันนี้ก็ใช้ลักษณะเดียวกับยาผงคือละลายน้ำอุ่นหรือว่าอมใต้ลิ้นให้ละลายก็ใช้ได้นะคะ กับแบบที่เป็นแคปซูลนะคะ หรือว่ายาเม็ดอัดแข็งเนี่ยนะคะ พวกนี้มักจะไม่ค่อยใช้กับเรื่องของอาการวิงเวียนหน้ามืดตาลาย แต่ส่วนใหญ่จะไปใช้กับพวกที่เป็นโรคในระบบทางเดินอาหาร พวกไอไปแก้ลมช่วยแก้จุกเสียดแน่นนะคะ เลือกใช้ยาหอมเนี่ยหนึ่งต้องเลือกรูปแบบให้ถูกต้อง อันที่สองต้องเลือกชนิด เนื่องจากยาหอมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นชื่อโดยรวมของตำรับยา คือหมายความว่ามีสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องหอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกสรดอกไม้นะคะ หรือเรื่องของโกฐของเทียนต่างๆ สมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยที่ให้ความหอม ก็เลยเป็นชื่อที่มาของยาหอม แต่สัดส่วนขององค์ประกอบของความหอมเนี่ยที่มาของความหอมอาจจะมีแตกต่างกันนะคะ เช่นมีดอกไม้เป็นส่วนประกอบมาก ไอ้พวกนี้ก็จะไปใช้แก้วิงเวียนหน้ามืดเป็นลมอย่างที่เราว่านะคะ ใช้บรรเทาอาการในกรณีที่มีฮีทสโตรกหรือลมแดดได้ดี แต่ถ้าสมมุติไปมีส่วนประกอบของความหอมที่มาจากสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยที่ออกไปในทางร้อนหน่อยนะคะ อย่างเช่นมีส่วนประกอบของขิงข่ากระเทียมพวกนี้นะคะ ก็จะไปแก้เรื่องของอาการความผิดปกติในช่องท้องหรือช่วยในเรื่องของการย่อยนะคะ พวกนี้ก็อาจจะไม่เหมาะที่นำมาใช้ในเรื่องของการแก้วิงเวียนจากเรื่องของฮีทสโตรกนะคะ ใช้ได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะอมไว้ใต้ลิ้น แล้วก็ค่อยๆให้ละลายก็ได้ หรือว่าจะชงกับน้ำร้อนก็ได้นะคะ ทีนี้อาจจะต้องสังเกตนิดนึงว่าถ้าเกิดตัวผงยาหอมเนี่ยบางเจ้าอาจจะทำได้ไม่ค่อยละเอียด ทีนี้ถ้าเกิดเราใส่ผงเข้าไปทั้งปากเนี่ยนะคะ แล้วมันเกิดการระคายเคืองเนี่ยคนไข้ก็อาจจะไอ แล้วก็อาจจะเกิดการสำลักได้ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่า ละลายน้ำนะคะแล้วเราค่อยๆจิบเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีบางกรณีที่อาจจะใช้พวกยาดมนะคะหรือให้สูดไอของยาหอมที่เราละลายน้ำแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะเซนเซชันหรือว่าระบบประสาทสัมผัสของคนไข้ไปได้ด้วยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยยาหอมเนี่ยก็คือจะไปช่วยบรรเทาอาการในกรณีที่มีอาการเช่นวิงเวียนหน้ามืดปวดศีรษะอันเนี้ยมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรับรองแล้วก็ยืนยันนะคะว่ายาหอมที่มีส่วนประกอบของดอกไม้ในปริมาณมากๆอย่างในบัญชียาหลักที่เอ่ยไปแล้วยาหอมเทพจิตยาหอมทิพโอสถเนี่ยมีติดบ้านไว้เราใช้ได้เลยมีคำอธิบายในทางการแพทย์แผนไทยเขาก็บอกว่าความร้อนเนี่ยโดยธรรมชาติมันจะลอยขึ้นข้างบนที่ตัวยาหอมเองเนี่ยเขาจะมีความเย็นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะไปลดความร้อนที่ลอยไปด้านบนก็เลยไปแก้อาการพวกวิงเวียนหน้ามืดพวกนี้ได้ดีอันนี้คือใช้บรรเทาอาการอันที่หนึ่งอันที่สองถามว่าจะใช้ป้องกันได้ไหมจริงๆก็ไม่ได้ผิดที่จะใช้ป้องกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการป้องกันมันต้องใช้หลายมาตรการโดยเฉพาะเรื่องของการออกไปสัมผัสกับความร้อนมากๆในช่วงที่แดดร้อนๆเนี่ยพวกนี้เราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะแล้วอันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการปรับสมดุลเนี่ยนอกเหนือจากยาหอมก็อาจจะต้องใช้วิธีการอื่นๆร่วมด้วยอย่างในทางการแพทย์แผนไทยก็บอกว่าในช่วงหน้าร้อนแนะนำให้กินพวกอาหารพวกฟักแฟงแตงโมอะไรพวกนี้ค่ะอาหารที่ย่อยยากทั้งหลายอย่างเช่นช่วงหน้านี้เป็นช่วงทุเรียนพวกนี้ถ้าจะอยากกินก็ไปกินช่วงที่อากาศมันไม่ร้อนมากเช่นช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าพวกนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ไม่ไปทำให้สมดุลของความร้อนในร่างกายเสียเพราะฉะนั้นจะใช้ป้องกันก็ได้แต่อาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆเนี่ยร่วมด้วยนะคะ คือการใช้ยานะคะไม่ว่าจะเป็นยาหอมยาแผนปัจจุบันเนี่ยในกรณีของลมแดดเนี่ยถ้าผู้ป่วยไม่มีสติแล้วเนี่ยการให้น้ำให้ยาให้อาหารใดๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยนะคะเพราะอาจจะเกิดการสำลักแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูอย่างแรกอันที่สองก็คือว่าการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้วอยากให้เน้นเรื่องของการป้องกันด้วยวิธีการทางธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเรื่องของการป้องกันแสงแดดหรือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าบางคนเนี่ยนอนไม่ค่อยดีแล้วก็บางทีออกไปเจอแสงแดดก็ทำให้ร่างกายมันไม่แข็งแรงพอพอไปเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโดยกระทันหันก็อาจจะทำให้อาการลมแดดเนี่ยมันเป็นได้มากกว่าคนที่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเพราะฉะนั้นต้องเน้นย้ำเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมันมีความจริงอยู่ครึ่งหนึ่งนะคะว่าการใช้ยาหอมเนี่ยช่วยได้ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการวิงเวียนหน้ามืดปวดศีรษะแล้วก็ใช้ไปแล้ว สิบห้า นาทีก็สังเกตอาการถ้าดีขึ้นก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องส่งต่อแล้วก็การใช้ยาหอมก็ยังต้องร่วมกับวิธีการอื่นๆเอาผู้ป่วยเข้าร่มมีการเช็ดตัวเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายด้วยค่ะ